ตกผลึกประเทศไทยของการเปรียบเทียบอุดมการณ์ทางการเมืองและอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจ วันนี้นะครับจะมาแบ่งนะครับเปรียบเทียบนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองกับอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจ นะครับของประเทศไทยและก็พรรคการเมืองในประเทศไทย นี่คือบทวิเคราะห์ของผมไม่จำเป็นต้องเชื่อไม่จำเป็นต้องทำตาม แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็น นะครับโอเคผมแบ่งการเมืองนะครับเป็นสองขั้วก็คือขั้วซ้ายก็คือเสรีนิยม ขั้วขวาก็คืออำนาจนิยม นะครับอะไรมาตัดสินเหรอหนึ่งก็คือเขายึดมั่นในกระบวนการประชาธิปไตยมากแค่ไหน เขาผ่านการยึดอำนาจบ้างหรือเปล่าเขาไปเกาะเกี่ยวกับอำนาจนิยมกลุ่มอำนาจนิยมบ้างหรือเปล่าหรือเขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้มาได้ซึ่งอำนาจหรือไม่ นี่คือขั้วของอำนาจนิยมแต่ขั้วของเสรีนิยมนั้นชัดเจนว่ามาทุกครั้งที่ผ่านตัวเองมีอำนาจหรือการจะมีอำนาจต้องผ่านการเลือกตั้งต้องผ่านกระบวนการประชาธิปไตยดังนั้นเขาถึงอยู่ฝั่งเสรีนิยม นี่เอาให้ชัดก่อนในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมือง แกน Y นะครับผมจะมาตั้งเรื่องของอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจผมก็แบ่งเป็นสองขั้วให้ชัดๆขั้วที่หนึ่งก็คือขั้วของทุนนิยมหมายถึงว่าเขาอิงนายทุนเป็นหลักเขาเชื่อมั่นว่านายทุนยิ่งมีทุนมากยิ่งประกอบกิจการร้านค้ามากก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะใช้มีชัยชนะเติบโตได้มาก นะครับนี่นี่คือขั้วของทุนนิยมจะจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการถือครองทรัพย์สินหรือการผูกขาดธุรกิจบางอย่าง นี่ก็คือขั้วของทุนนิยม และอีกขั้วหนึ่งที่ผมจะแบ่งให้ชัดๆก็คือขั้วของสังคมนิยมขั้วของสังคมนิยมจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการมีกำไรสูงสุดแต่มุ่งเน้นในเรื่องของการกระจายรายได้การกระจายทรัพยากรให้ได้มากที่สุด นี่คือขั้วของสังคมนิยม อ่ะผมแบ่งเป็นสองแกนตั้งแกนแบบแบบนี้ก่อน ต่อมาผมจะจับวางประเทศไทยก่อนประเทศไทยณปัจจุบันอยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ตรงอำนาจนิยมสุดกู่และก็ทุนนิยมก้ำกึ่งคือก้างกลางๆก็คืออิงตลาดบ้างแต่ก็มีนายทุนผูกขาดด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดคืออำนาจนิยมชัดเจน แล้วก็พรรคการเมืองที่อยู่ในขั้วของอำนาจนิยมชัดเจนก็คือพรรคที่เป็นริ้วล้อของเผด็จการทั้งสิ้นนะครับที่เคยอยู่กับเผด็จการทั้งสิ้นนะครับนี่คือขั้วของอำนาจนิยม แล้วก็เปรียบเทียบกับประเทศจีนประประเทศจีนก็เป็นขั้วของอำนาจนิยมเหมือนกันคือมีมีเป็นรัฐบาลพรรคเดียว นะครับมีผู้ปกครองมีอำนาจสูงสุดนะครับแต่ก็เขาจะอิงธุรกิจแบบสังคมนิยมมากกว่าก็คือเป็นอำนาจนิยมบวกสังคมนิยมนะครับหรือว่าที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์นะฮะ ส่วนพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนจะฉีกออกมาอย่างชัดเจนพรรคประชาชนจะฉีกออกมาในมุมของเสรีนิยมคือความเชื่อทางการเมืองว่าต้องผ่านกระบวนการการเลือกตั้งนะต้องรับฟังเสียงของประชาชนนะต้องอิงเอาประประประชาชนเป็นคนตัดสินนะ นะครับ ดังนั้นเขามีอุดมการณ์ทางการเมืองแบบเสรีนิยม และอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็คือลดความเหลื่อมล้ำกระจายรายได้กระจายทรัพย์สิน ดังนั้นอุดมการณ์ทางการอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจที่เขานำเสนอมาที่ผมจัดวางเขาเป็นสังคมนิยม นะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นได้ชัดก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในขั้วของอำนาจนิยมเหมือนกับ พรรคเผด็จการพวกนั้น เพราะทุกๆครั้งที่เขาเข้าสู่อำนาจ เขาผ่านการเลือกตั้ง อย่างน้อยเขาผ่านการเลือกตั้ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ฝั่งเสรีนิยมชัดเจน เพราะเขาในพรรคเองก็มีแกนนำในพรรคเองก็มีเจ้าของที่ชัดเจน ต้องมีการรับฟังเจ้านายที่ชัดเจน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็ยังจัดอยู่ในอำนาจนิยมแต่ในเฉดที่เบากว่า ส่วนหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร ส่วนหลังจากนี้การตัดสินใจของพรรคการเมืองจะอิงอุดมการณ์นี้หรือไม่ เป็นสิ่งที่พวกท่านจะต้องคอยจับดูกันเอง แล้วไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือมันจะเป็นสิ่งที่คงทนถาวรไม่จำเป็น ไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อผม แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นจริงๆณเวลานี้ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย